จะ build หรือจะ burn ก่อนดี มาดูโปรแกรมการออกกำลังกายและการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะครับ ซึ่งโกรทฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นและฟื้นฟูระบบเผาผลาญ โดยการเล่นเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือ cardio 1 ชั่วโมง โดยการวิ่ง และ weight training 30 นาที โดยจะมีการพัก 15 นาทีระหว่างการเล่น การทดสอบจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกจะทำการวิ่งก่อนเล่น weight สำหรับกลุ่มที่ 2 จะทำการเล่น weight training ก่อน แล้วจึงไปวิ่งหรือ cardio และนี่คือผลการทดสอบของกลุ่มแรก เราจะพบว่ากรณีวิ่งก่อน weight โกรทฮอร์โมนจะหลั่งค่อนข้างต่ำ คือไม่เกิน 5 ไมโครกรัมต่อลิตร แต่เราจะเห็นว่ากราฟของอะดรีนาลีนซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดนั้น จะขึ้นไปสูงกว่าโกรทฮอร์โมนมาก และนี่คือผลการทดสอบของกลุ่มที่ 2 ซึ่งทำการ weight training ก่อนวิ่ง เราจะเห็นว่าโกรทฮอร์โมนหลั่งสูงกว่ากลุ่มแรกมาก ขึ้นไปถึง 20 ไมโครกรัมต่อลิตร แต่ที่น่าสังเกตก็คือกลุ่มที่ 2 นี้ กราฟของโกรทฮอร์โมนจะชัน และอยู่สูงกว่ากราฟของอะดรีนาลีนมาก สรุปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญหรือฟื้นฟูระบบเผาผลาญ โปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมควรจะเป็นการทำ weight training ก่อน แล้วจากนั้นจึงไปทำ cardio
อย่าลืมนำวิทยาศาสตร์ร่างกายวันนี้ไปปรับใช้กันนะครับ